บอกเราใส่เสื้อสีเหลืองผิด
มาแบ่งให้คนอยู่นา
อะไร
มีอะไรมา
วันนี้
อะไร
ฝากนะคะ สวัสดีเพื่อนๆมาแล้ว
นี้มาแล้วค่ะคิดถึงเด้
มาแล้ว
อ คิดถึงคิดถึง
คนดังมาแล้วนะคะ
คิดถึงเด้อ
เออคิดถึงอ่ะแม่มาย่ามาแม่มาย่ามาอยู่นี่
สองท่าน อยู่บ้านก็สบายดี
คนดัง
เห็นคลิปลอยด้วย
เลอ
โอ้เห็นคลิปใครไม่รู้ลอย
คลิปป้าคำใส
ล่ะ
โอ
เลอ
ล้อยทุกคลิปเลย
ยแม่คำใสลอยทุกคลิปเลยนะ
เลอ
โอ้ยสาธุดังแล้ว
เนี่ย
เพราะว่า
ท่าน
เสือ
ถ่ายรำนะเอาขาขึ้นฟ้า
เออ
คลิปลอย ขาลอย ขานางรำลอย
เออ
เลอ
เออ
ทำไมแม่ถ่ายให้นานเสือ
ไม่เห็นแต่เท้า
เออนะ
สะกิดให้ดูอยู่
เดี๋ยวมีข่าวด
ไม่เห็นแต่เท้า
ี อ่ะย่ามาย่ามาแม่คำใสมาปุ๊มา
จ๋า อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมี
เสือ
เดี๋ยว
ข่าวดีมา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 
จะเล่นเต็งตัง
มา เอออ่ะมามา
เอาขาเอา
เอาของ
มายืน
กล้องมา
ฝากหน่อยปาน
มายืนมายืนมายืน
เอามาใส่กับเสือมาใส่กับเสือเนี่ย
เอาไปเอาไว้ไหน
อ่ะเร็วเร็ว
เอาใส่กับเสือ
เดี๋ยวเราจะไปเอากล้อง
เออให้ยืนเอากล้องมาตั้งเอามาตั้งข่าวดี
อ่ะตรงนี้นะ
ก็
ข่าวดีข่าวดี
ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้
ข่าวป้าคำใสก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือแบบ
ข่าวดี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาตั้งกล้องก่อน
เดี๋ยวให้แม่คำใสแจ้งก่อนเดี๋ยวเราแจ้งอ่ะปุ๊ไปยืนปุ๊ไปยืน
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
มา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 
เออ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 โอ้โหทุกคน
ถ่ายคลิปก่อน
รอเสือถ่ายคลิปก่อนอีกแล้ว
FC รู้ตื่นเต้นกันหมดเลยดู
เดี๋ยวสิ
โอ
ไปชนะ
โอ้ยเสือนี่มันเป็น
้
ไม่เห็นเก็บ
คู่ขี้
ข่าวดี
เงินเก็บทอง
ของอะไรมาฝากย่าม ากกว่าเขาเลย
ไม่เป็นไร วันนี้ก็เก็บ วันนี้ก็เก็บ
ปุ๊กก็เหมาอยู่คนเดียว
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
พ่อฟื้นก็ไปแล้วแต่ว่าพ่อฟื้นต้องมาวันนี้ช่างดำออกจากโรงพยาบาลแล้ว
มาปุ๊ รวมด้วยช่วยกันเนาะ
อ๋อ
แข็งแรงมากเลยหมอบอกว่าโอ้โหตื่นเต้น
อ่ะ อ่ะไอ้แม่คำใสแจ้งข่าวดีก่อน
ก็อย่างนี้นะคะ
เอาเบาๆด้วยอย่าหัวใจช่วยไว้
อย่าหัวใจวายเด้ออย่าหัวใจวายเด้อ
มันตื่นเต้นทุกมือ
ก็ มันตื่นเต้นนะคะอยู่ตรงนี้มันตื่น
ตื่นเต้นทุกวัน
เอาให้ย่าอยู่ตรงกลาง
เต้น
บาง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 
ดีกว่าเป็นอาวุโสตรง
นะของย่านี่เหรอ
เอามานี่
เอาเสือถือให้
บางบางบางอาถือให้หน่อย
ก็ อย่างนี้นะคะคุณวาลีก็
อืม
ค่ะ
เหมาเสื้ออีกแล้วนะคะก็
อื
โอ
รอบที่ 6นี่แหละ
ม
้
นะคะก็จะได้ทุกคนนะ
ค่
อืม
คะ
ะ
แล้วก็มีโสฤษีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
บ้านสรศรีด้วย
คะ จ้านางรำคือโสฤษีช่วยเราทุกอย่างเนาะ
อ่าโอ้ ค่ะ
คือ แรงไม่พอก็โทรหาโสฤษี
ค่ะ
เขาก็มาก็เลยคุณวาลีก็เคยเห็นคลิปเห็นอะไรก็
อืม ครับ
ให้โสฤษีด้วยวาลีโลเซนเนาเออออสเตียเวียนานะคะก็
ให้ ค่ะ ค่ะ
เก่งแล้วคุยนะพูดได้หนูยังพูดไม่ได้เลย
อืม
ป้าคำใสก็พูดไม่ได้แต่ก็เสือก็สอนเป็นหลายหลายครั้ง
จริง
ค่ะ
ก็จำได้
แต่ก็ยัง
ยังไม่คล่อง
ออกกระโดกกระเดกอย่างออกเพี้ยนเพี้ยนแต่เขาก็คงรู้แล้วล่ะว่าแม่คำใสทำไม่ได้
ค่ะเออ
<laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็มีความสุขอยู่ด้วยกันกินด้วยกัน
ค่ะ อืม
ทุกข์ยากด้วยกันก็ร้องไห้ก็ร้องไห้ด้วยกันหัวเราะก็หัวเราะด้วยกัน
เออ นั่น
อ้าวคนแก่อย่างป้าคำใสทำอะไรไม่ได้แต่ลูกหลานก็ช่วยหมดทุกอย่าง
เออ เออลูกหลานช่วยหมดเลย
แล้วก็สาธุบุญนะคะก็
ค่ะ เออเออ ค่ะ
หมดแค่นี้นะคะพ่อฟื้นก็จะกลับมาวันนี้เพราะว่าช่างดำก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
จะไปส่งช่างดำอยู่บ้านแล้วก็กลับมา
อ๋อ
นาเหมือนเดิมนะคะ
อืม
เงา
แล้วรอบนี้คนละกี่ตัว
ข่าวดี
เอาคนละตัวค่ะ
คนละหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับผม
จ้าเพราะว่ามันเยอะ
ครับเพราะว่ารวมชาวบ้านสรศรีอีกนะฮะ
เออเป็น
คือทางชาวบ้านสรศรีเนี่ยเวลาเรามีงานอะไรโทรกริ้งเดียวนะฮะ
เขาก็มา
มา
เขาก็มานะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงบวงสรวงองค์ปู่เขามาจับจีบผ้า
เออนั่นแหละเขาจีบ
ค่ะ
นั่นแหละ
ผ้า เขาเห็นแบบ
ที่เราเห็นในงานบวงสรวงงานฉลององค์ปู่ทุกปีเนี่ยฮะ ก็คือฝีมือของนะคณะนางรำบ้านสรศรีนะ
บ้านสรศรี
เออนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนก็คิด
ที่มาจีบผ้าให้เรานะครับ
พี่วรีก็เลยเนาะ
เห็น
แล้วก็ผู้ชายก็มาช่วยยกเต็นท์ยกเก้าอี้
มายกเต็นท์นะคะค่ะ
ถูกต้อง
นี่นะครับคือน้ำใจบ้านสรศรีเนาะนะครับ
ก็ที่ทางผู้ใหญ่ใจดีมองเห็นเนาะ
ครับ
สำหรับข่าวดีของแอนก็คือ
ข่าวดีของแอนอ่ะ
ครับ
แอนได้รับโชคก็เลยมีค่าขนมนิดหน่อย
อ๋
โอ้โห
ให้คนอยู่นา
อ
สุดยอด
นี่ค่ะอันนี้
มีการมองเขาเลยนะเป็นคนอยู่นา
ให้ ยาชิซื้อขนม ให้แม่คำใสซื้อขนม ให้ปุ๊ซื้อขนม
เอ๊ะขาดใคร
ขาดใครป้าด
ป้าดา
อ๋อป้าดาไป
า
อันนี้ของป้าด
ไหนอ่ะ
เอ
า
อ๋
ก็คือมีความ
อ
อ
ตั้งใจ
อ้าว
มอบให้สี่สาว
เนาะ อ่ะ
สี่สาวนะคะก็
อันนี้ถือแทนป้าดาเนาะ
ถือแทนป้าดาก็ขอให้บุญหนุนนำ แอนแฟมิลี่นะคะก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่านอนหลับนะคะ
เอา
อวยพรยาวเย็นหลับ
แนวใด
อย่านอนหลับนะคะฟังให้ชัดๆนะคะ
ยาว ค่ะ
เงินร้อยนี้ที่มีน้ำใจให้สวเฝ้า อานานะคะแล้วก็
เดี๋ยว
อะไร
ถือ
อะไรอีก
อะไร
ไม่ยอม
อะไรอีก โอ้โอ้
อะไรอีกจะให้บ้างเหรอ
อ๋อ
ยเสือไม่ยอม
ให้ด้วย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 
เสือไม่ยอมโอ้
อยากได้พอ
ย
โอ้ยกลัว
โอ้
ลูกมันหลุด
ย
โอ้
หนูเอาแบงค์แรก
ยโอ้โอ
หนูเอาแบงค์แรกนะ
้ โอ้โอ้ย
หนูเอาแบงค์แรก
โอ้ยก็แล้วแต่ลูกโอ้ไม่ยอมนะคะ
ก็ จริงๆพี่เสือเป็นคนที่ไม่ได้เล่นไม่เล่นอะไรนะไม่ได้เสี่ยงโชคก็ไม่
ค่ะ
เออไม่มี
ได้มีรางวัลอะไร
ค่ะ
ไม่มีรางวัลอะไรนะครับ
รางวัล
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราอยากจะขอบคุณ
ค่ะ
แม่ๆเพื่อนๆที่อยู่นาละกันเนาะ
แม่เนาะใช่ใช่
โอ
นะฮะ
ค่ะ
้ ก็ฟังดีๆนะคะ
ก็ ให้อีกคนละ
โอ้
100 บาท
โอ
โอ้สา
้
ธุบุญหนุนนำ
ป้านดูกล้องด้วย ป้านดูกล้องเห็นไหมเห็น
ได้
เดี๋ยวของแม่ดาให้ทีหลังเนาะแม่ดาไม่
เสือไหมเห็นเสือไหม
ไม่เห็น
จ้า
น่าจะอยู่ข้างหน้าเนาะ
เออ
ทำให้หน่อย
เสือเธอไปเธอไป
พี่เสือถบกล้องให้หน่อย
โอ้ มา
เบียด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 เดี๋ยวกล้องไม่พอนะสื่อหลายช่อง
เทิบ
อันนี้ของ
เธอไปอีก
คือหลายช่อง
เสือ นะ
สื่อหลายช่อง
ค่ะ
คะของ
สื่อหลายช่อง
แม่ดาไหนแม่ดาของแม่ดา
ยังไม่เห็นอยู่นะเสือนะ
ฮะ
นี่ของแม่ดา
ของแม่ดา
ยัง
อยู่นี่
อยู่นี่
ไม่เห็นอีกมา
อ๋อ
พี่เสือยังไม่เห็นพี่เสืออยู่นะ
เอามา
จ้ะ
เอาตัวใหญ่ก็เอียงหน่อยลูก
ทำเลกว้างๆของฉัน
มาเถิบมาลูก
นี่ทำให้หน่อยมาทำให้หน่อย ปรับกล้องให้หน่อย
ปรับกล้องให้หน่อยนะ
มา
เป็นที่ไหนเนาะ
คะ
เออ
นี่หัก
อ๋อไม่ได้ซูมใช่ไหม ซูมให้แอนหน่อย
นี่
ไม่มันไม่เห็นเสือมันไม่เห็นเสือ
มันไม่เห็นนี่ มาหักกล้องให้แก
ซูมให้แอนหน่อยไหม
อ้าว ย่าชีก็แทงหน่อยค่ะ
แพง
แทง
ไม้มันเห็นอยู่
มา
เออ
โอเคได้แล้ว
ตะแคงตะแคงหันหน้าเข้าหากัน
อ๋อได้แล้วโอเค
อ่ะ
โอเค
ให้แม่คำใสอวยพร
อวยพรอวยพร
อวยพร
ก็สาธุสาธุนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ยกมือ
วันนี้เป็นวันจันทร์วันเสน่ห์ วันสวยงามนะคะคือวันจันทร์ ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อันนี้ของแอนก็100 ล้านที่มอบให้
สาธุค่ะแม่ค่ะ
สวนะคะ ในโคกหนองนาสี่ท่าน แล้วก็อันนี้ก็ของเสือนะคะ100 ล้านก็
สาธุนะแทนเสือด้วย
200 ล้านนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือเสือพาไป แล้วก็แอนแฟมิลี่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้มีโชคมีลาภเงินที่ให้นี้ขอให้กลับไปหาล้านเท่านะคะสาธุ
โอ้ สาธุ
โอ้เราก็ได้100
สาธุ
ขอบคุณมากโอ
ล้านทีนี้
ขอ้ให้ได้ 100 ล้านนะคะ
เราจะเป็น แอนแฟมิลี่100 ล้านแล้วตอนนี้
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ฮะ
ให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราช
นึกว่าจะจบแล้ว
ท่านปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้จงรับรู้
อ่ะ
16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาลแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้า พระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลกจงมาประทานพรให้เขาด้วย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญหันซ้าย ขอให้เงินมา หันขวาขอให้เงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้าน
สาธุ เงินเข้าเงินเข้าเงินเข้า
ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐี100 ล้านนะคะ
ตกเฟรม
สาธุสาธุ
เฟรม
เอาเรียกมาเอา
ไม่มาเอาเงินกับเขาบ่
ขอให้บุญหนุนนำ
ส่องหาเห็ดอยู่นั่นแหละ
ขอให้มี
หาแต่เห็ดอยู่นั่นแหละ
ป้าดา
โชคมีลาภทุกทุกวันตลอดปีตลอดไปขอให้
เขาแจกเงินแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้วทีนี้วิ่งแล้วป้าดา
ป้าดามาแล้วป้าดา
ให้เงินกองท่วมหัวเสือพาไปแล้วก็เงินท่วมหัว
เอ้า ยังไม่จบอีกสาธุสาธุ ค่ะ
แอนแฟมิลี่สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุสาธ
รีบมาเฝ้ามาแม่จะลงคลิปแล้ว
ุ
เอาเร็วๆโอ้ยวันๆวิ่งหาแต่เห็ด
สรุปแล้วเสือได้พรอย่างเดียวนะรู้ไหมตั้งแต่อวยพร
ย่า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 
ขอให้เงินท่วมหัวที่เหลือแอนหมดอวยพรน่ะ
หาเงินมานะคะ เสือ 101 แอน101ขอให้คืนไปหาร้อยเท่าล้านเท่าหมื่นเท่า
สาธุค่ะย่าค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้
มามา
ยอด
ไม่ต้องเอาคลิป
เฮงๆปังๆนะคะขอให้
ไม่ต้องเอา
เอาเงิน
ได้
ไม่ต้อง
อย่างเดียว
โชคได้ลาภนะคะ
เอา
แกล้งแกเอาเลยแหละ
ขอให้
เอาไลท์นั่นแหละ
ร่ำรวยนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะทั้งเสือทั้งแอนขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยว FC ขอบคุณย่าค่ะ
ค่ะ
สาธุ
เดี๋ยวเราไม่ได้มาเข้าฉากก่อน
ขอให้สำเร็จ
อ่า แม่ดา
เอาอวยพรดีๆ
แม่ดามาแม่ดา
เอาตั้งขึ้นเงินน่ะพี่เสือ
โอ้อย่าลึกลี้ลุกเลย
หา
พี่เสือเอาเงินตั้งขึ้น
นั่นแหละ
เขาทำอะไรกันนะไม่
ขอยืมขอ
เออ
แวะเลยชอบไปอยู่คน
ยืม
หัน
เดียว
อัน
รับ
ทางนี้
นี้ก็แม่ดามาแล้วเนาะ
แอนก่อน รับจากแอนก่อนรับจากแอนก่อน
อันนี้ก็พอดีได้รับโชคนิดหน่อยก็เลยคิดถึงคนที่นาก็เลยเขาเรียกว่าให้ค่าขนมคนละเล็กคนละร้อยนะคะ
อ๋อ
ไป
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ได้รับแล้วนะคะขอของแอนเหรอคะ
ค่ะ
ขอให้แอนมีโชคมี
อันนี้
อันนู้นด้วยเดี๋ยวค่อย
ลาภอีกเด้อ
ของเสือพาไป
เอาอวยพรทีเดียว
ของเสือก็มี
ไม่มีโชคมีลาภแต่
เออ
โอ้
ให้ด้วยน้ำใจ
ยขอบคุณค่ะ ขอให้เสือเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
<laughs> แต่เงินอันนี้ไม่กินขนมนะคะเงินอันนี้น่ะ
โชคดี
ทำไมจะหยอดกระปุกเหรอ
อาป้าดาอวยพร
เอา
เงิน
อวยพร
แม่ดาอวยพรเลย
ไม่กินขนมเอา
อวยพร
ทำไมมันปุ๊ไม่
บูชาก่อน
ขออวยพรให้ทั้งสอง
อวยพร
เดี๋ยวให้อาวุโสก่อนตามลำดับ
นะคะ
บ่ทัน
เออ
ทั้งเสือพาไปแล้วก็แอนแฟมิลี่นะคะ
ค่ะ
มีโชค มีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยทำอะไรก็ขอให้แข็งแรงเฮงเฮงปังปังร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วรวยอีกเด้อให้
จ้าขอบคุณป้าดาอ่ะ
อ่ะน้องเล็ก
มีโชค
น้องปุ๊อ่ะน้องเล็กน้องเล็ก
น้องเล็ก
ก็
น้องเล็ก
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณพี่แอนแฟมิลี่นะคะแล้วก็พี่เสือพาไปนะคะ
จ้า จ้า
ที่เอาค่าขนมให้ก็ขอให้พี่แอนโชคโชคทุกๆงวดเลยนะคะ แล้วก็
จ้าสาธุค่ะ
คลิปปังๆพี่เสือด้วยนะ คลิป
อืมจ้
คลิปปั
ปังๆ
า
งๆเด้
นะ
โอเคขอให้
อ
เอามา
เราคลิปนี้มีความสุขเนาะ
ขอค่ารถค่อยกลับบ้านด้วย
นะคะทำยังไงตัวเองมีความสุขก่อนจบไลฟ์นะคะก่อนจบคลิปอ่ะหนึ่งสองสามเฮ้
เอ้ สุดยอดนะคะ
เอามาค่ารถค่อยกลับบ้านค่าถือกล้อง
โอ้ย
โอ้ยโทษ
แปดไหมอ่ะ
โอ้โห FC
อ่ะกล้องใครนี่
โอเคนะฮะ8
มีความสุขมากเลย
โอเค
พอดีนะฮะขอบคุณที่รับชม
นะถึงแม้เราจะ
ขอบพระคุณค่
คลิปนะครับสวัสดีค
แต่เรา
ะสวัสดีค่
รับ
เขาเรียกว่าถึงแม้มันไม่ได้มากแต่
ะ